เอากวางขึ้นไปวาง4ตัวเลย CNC เอาเบลอๆเอาแบบโกลนอะบอยตัดกิ่งนี้ออกทีได้ไหม แล้วทำไมไม่ให้เขาลื้อนี่ให้ดีคุณวิทยา ตอนนี้เขาก็จะปั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะทำสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการที่จะมองเข้าไปจะทำ SketchUp ด้วยมันไม่เนี่ยเอาออกให้ทีดิต้นเสาเนี่ย นู่นน่ะ ก็บอกว่าตั้งนานไม่เห็นออกอะบอยไม่ได้บอกเขาเหรอ
แจ้งแล้วครับ แต่น่าจะยังเดี๋ยวผมแจ้งอีกที
ไม่
แจ้งใครวะพี่คิวเหรอ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวจะย้ำอีกที
นานนาน คือมันมีต้นนี้
เดี๋ยว ให้อัดมาไอ้ไฟไม่มีแล้วมั้งต้นไม้ขึ้นหมดแล้วเนี่ย
มีอันนี้นะพี่อันนู้นแล้วก็อันนี้
อ๋อ
นี่ตัดกิ่งนี้เอาให้ด้วยเนี่ยที่มันผมจะดูด้านนี้
ตรงนี้ครับ
เนี่ยที่
ครับ
กิ่งนี้มันเอียงออกมาเนี่ย
ทำ mock up ในนี้ดีกว่าวะ ง่ายดี นี่ท็อปโดยหลักการอย่างนี้ นี่เสานี่ฮะนี่ ผมจะทำตรงนี้โค้งนี่ สี่ด้าน นี่ แล้วก็ทำสายรัดนี่ แล้วดอกไม้โยง ดอกไม้โยงตรงนี้จะใส่พุทธพจน์อะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นลบเหลี่ยมนะ
ครับ
เนี่ยผมจะทำเพชรตรงนี้อยู่ แต่ระยะที่มัน จากนี่เท่าไหร่มันเป็นตีบ ถ้าเป็นตีบนี่มองอย่างนี้มันดูดีกว่า เห็นเป็นรูปด้านนะมันซ้อนอยู่เรื่อยเลย เนี่ยพอเห็นเป็นปล้องๆนี้ เข้าใจเลยนะ
งั้นต้องเปลี่ยนมือพระด้วย
แล้วก็เอากวาง4ตัวเลย มากไปไหมวะ หันหน้าหันหลังหัว2ตัวหัวท้าย นอกในอ่ะ โอ้สวยดีเว้ย เฮ้ยธรรมจักรดูมีค่าขึ้นเลยนะ มันไม่ได้แกะมันกรีดเอา มันใช้เครื่องเจียมันถึงได้เป็นอย่างเงี้ยคมน่าเกลียด
ครับ
แต่พอมองไกลๆอะดี เนี่ยท็อปไอ้คนแกะนะมันรู้หรือเปล่าว่าไอ้ลายเปลวไฟเนี่ย มันแสดงการหมุนนะ ธรรมจักรในอมราวดีมันทำซี่ซ้อนนะ
อ่า
คืออย่างนี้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 
อ่าครับเคย
คือมันหมุนนะเหมือนเรามองรถจักรยานมันเห็นเป็นซี่เดียวกันหมดเลย
เขาแกะตอนหมุน
เขาแกะตอนหมุน
ครับ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันเขาทำตรงนี้ให้มันหมุนไง
ครับ
มันก็เป็นทักษิณาวัตรไง นี่มันแกะเป็นอุตรวัตร <laughs> มันไม่รู้เรื่อง มันมีที่ว่าแสง พระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่า มันชนะแสงทั้งปวง เพราะว่ามันมีคำพูดอันหนึ่งอะ ที่ใช้ธรรมจักรในการพูดว่า ไอ้ธรรมจักรล้อรถของมึงอ่ะ ซึ่งมันหมายถึงพระอาทิตย์อ่ะ กูให้พระอาทิตย์ดับ โลกก็ยังสว่างด้วยแสงของพระการตรัสรู้ เพราะนั้นแสงของการตรัสรู้ของพระผู้เจ้าน่ะ มันสว่างเหนือแสงทั้งปวงพระอาทิตย์มึงยังมืดกว่าเลย เขาด่าพวกพราหมณ์ ด้วยธรรมจักรด้วย เพราะว่าสืบได้ว่า สุริยเทพอ่ะ มันถูกพัฒนามาเป็นพระวิษณุซึ่งถือจักร พระนามวิษณุที่ถือจักรนั่นคือในอดีตในเทพรุ่นเก่าในศาสนาพระเวทอ่ะมันคือสุริยเทพ
อ๋อ
แล้วมันกลายพันธุ์มาเป็นศาสนาฮินดู มาเป็นพระนารายณ์เป็นพระวิษณุแล้วยังถือจักรอยู่
อ๋ออ๋อ อาวุธยังติด
เพราะมัน มีสุริยจักรนะ
ครับใช่
คือจักรของสุริยเทพไม่ได้เกี่ยวกับธรรมจักรนะ
ครับ
วิษณุจักรก็มี เพราะนั้นถ้าเกิดทำไม่ดีมันก็กลายเป็นศาสนาฮินดูได้เพราะมันเป็นศาสนาของฮินดูใช้มาก่อน <laughs> เขาจึงเอากวางใส่เข้าไปไง โอ้ยทีแรกเขาเถียงกันว่ามันไม่ใช่ธรรมจักรนะ จนกระทั่งของหม่อมพระองค์เจ้าอะไรอ่ะมีธรรมจักรอยู่อัน ที่ซี่มันมีจารึก ที่ว่าตริปริวัตตังทวาทสากลังยถาภูตังญาณทัสนังหมุนโดย3รอบมีอาการ12ทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็สัจจญาณกิจญาณและกัตตญาณเอา3 คูณ 4เป็น12เขาใส่ลงไปในซี่เลยเขาจารึกลงไปอ่ะ นี่เราจะเอาคาถานั้นมา เห็นไหม หาไม่ได้ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอ่ะมีแต่พระไตรปิฎกฉบับประชาชน ใครหาเติ้งหาเก่งไหม
อาจารย์จะเอาอะไรบ้างครับได้เดี๋ยวลองดู
ก็เอา ที่พระเจ้าตัดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรื่องการหมุนเนี่ย จำได้ว่าอยู่ในธรรมจักรอันหนึ่งอ่ะ
อันนั้นน่าจะอยู่
ที่ยืนยันการตรัสรู้ไงที่พวกปัญจวัคคีย์ไม่เชื่อไง พระพุทธเจ้าเลิกบำเพ็ญเพียรแล้วจะมาบอกอ้างตัวเป็นผู้เจ้าได้ไงพระเจ้าบอกเราเคยพูดอย่างนี้กับเธอหรือเปล่า ในสมัยที่เธอเชื่อเราอะ ที่ท่านนัดแนะว่าอย่าไปยุ่งกับท่านนะพระสมณโคดมนี้ มากมาก อยากจะได้คาถาที่พระเจ้าตัดอะ มันมีอยู่แล้วต้องพระไตรปิฎกฉบับนั่นน่ะ45 เล่มอะ ก็ได้มั้งเดี๋ยวเอาฐานเป็นเกณฑ์เนาะ
ครับ
แล้วก็เอาพื้นขึ้นรู้สึกพระสูงเกินนะ
เอาขึ้นได้อีกครับ แต่อันนี้อาจารย์ให้ถ่ายระดับ
00จากตรงนู้นนะ ไป สวยดีนะ ลอยขึ้นละลี คุณวิทยาเนี่ยใช้ระยะเวลาย้าย15 ปีนะธรรมจักรอันเนี้ย รู้หรือเปล่า ผมพูดย้ายมาจาก <laughs> ก็ผมพูดตั้งแต่ผมมาดูลานครั้งแรกอะ <laughs> แล้วสุดท้ายไม่มีใครย้ายให้ผมเลย ผมต้องมาวุ่นวายเอง วิทยา นี่จะเอาไงเนี่ย
ไม่ทราบโครงการจะเอายังไงฮะ
เห็นหลวงพ่ออยากได้ต้นโพไว้ก็ดีต้นโพไว้เนี่ยนะ แต่ต้องรีบรื้อตรงนี้คุณ
แต่ต้นโพวันนั้นที่ผมแจ้งไปก็ คนที่จะมา ล้อมไปก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวล้อมไปปุ๊บก็วางได้เลยไม่ต้องไปพัก
ไม่ ตรงนี้ต้องจัดเก็บใหม่ เดี๋ยวก็ใครเอาอะไรมาวางอีกอะ